สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านอังกฤษนะคะ วันนี้สาก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ และสาก็มีสูตรต้มน้ำปลาร้าสำหรับซาวขนมจีนมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ เผื่อว่ามีใครอยากทำนะคะ ก่อนอื่นเลยสาก็ต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ทุกคนต้มน้ำให้เดือดจัดๆนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ทุกคนหนึ่งช้อนชาหรือหนึ่งช้อนกาแฟนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้กะปิละลายดีนะคะ ทุกคน คนกะปิให้ละลายกับน้ำต้มสุกนะคะ น้ำร้อนๆเดือดๆเลยนะคะ ทุกคนหลังจากที่กะปิละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมในส่วนของน้ำปลาร้านะคะ ทุกคน ก็วันนี้สาใช้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกแบบแบบสำหรับทำอาหารนะคะ ไม่ใช่แบบสำหรับใส่ส้มตำนะคะ ทุกคน หรือใครสะดวกใช้แบบไหนก็ใช้ไปเลยนะคะ น้ำปลาร้าสาก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นก็เติมเครื่องนะคะ เครื่องที่สาใช้วันนี้ก็มีใบมะกรูดฉีกนะคะ กระชายหั่นเป็นชิ้นๆทุบแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็หอมหัวแดงค่ะทุกคน หอมแดงนะคะ บุบแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะทุกคนสาก็ใช้แค่นี้นะคะ แล้วก็กระเทียมด้วยนะคะ ทุกคน กระเทียมก็ใส่ตามชอบเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งที่สาลืมบอกทุกคนนะคะ ใส่ผงนัวลงไปด้วยนะคะ ทุกคนประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำปลาร้าสำหรับซาวขนมจีนอร่อยอร่อยแล้วค่ะ สูตรนี้ไม่ไม่เหม็นไม่คาวนะคะ ทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน มาพ้อกับสาอีกแล้วนะคะ มาค่ะทุกคน มื้อนี้สาก็มีเมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะทุกคนโรยด้วยพริกป่นนะคะ แล้วก็มีผักสดที่สาเก็บมาจากในสวนทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่ผักสี่อย่างนะคะก็สิมีผักอีตูค่ะทุกคนนี่ยอดผักอีตูอ่อนๆเลยนะคะกำลังออกดอกอ่อนๆค่ะ แล้วก็มีสะระแหน่นะคะ แล้วก็มีผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งสดนะคะ สาบลวกนะคะ ทุกคนแล้วก็มีแตงกวาค่ะทุกคนแตงกวา มาค่ะมากินนำกัน ก่อนอื่นสาก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้สาในแน่ด้วยค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วด้วยค่ะเอ่อสาก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะทุกคน มาค่ะมากินนำกัน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะทุกคน สูตรนี่หอมอร่อยค่ะบ่เหม็นบ่คาวแล้วจ้ะทุกคน ลมแห้งแห้งจะอากาศดีแต่ว่าลมตอนสาอยู่ในบ้านคือบ่ลมพอออกมาข้างนอกละลม ขออนุญาตคนก่อนเด้อค่ะ อืม บ่มีถั่วเด้อค่ะทุกคนใส่แค่นี้แหละค่ะกินแค่นี้แหละค่ะผัก เมื่อกี้เพื่อนบ้านก็ตัดหญ้า เสียงเครื่องตัดหญ้ารถตัดหญ้าค่ะ ซิมก่อนค่ะทุกคน อืม แซ่บจะแซ่บสาบ่ได้ปรุงอีหยังเพิ่มนะคะทุกคนปรุงเอ่อ ใส่แค่พริกป่นค่ะ ตอนที่สาต้มน้ำปลาร้านะคะในคลิปสาก็ เฮ็ดไว้อยู่เด้อค่ะทุกคนเอ่อก็มีแค่ กะปิน้ำปลาแล้วก็เอ้ยบ่แม่นน้ำปลาค่ะกะปิน้ำปลาร้าแล้วก็ชูรสนะคะ อืม แตงกวาสดๆกรอบๆค่ะทุกคน ใส่กระชายทุบหอมหอม อืม สุดยอดค่ะทุกคน สุดยอดความหอมความฉุนผักอีตูเพราะว่าเก็บมาสดๆเลยค่ะ ทั้งหอมทั้งฉุนทั้งเผ็ด สะระแหน่ บ่เค็มเด้อทุกคน <laughs> เดี๋ยวสาขอไปเอาทิชชู่ก่อนค่ะทุกคน ไปเอาทิชชู่ค่ะ กระเด็น ลมก็แห้งเด้อที่มัน พอออกมานั่งข้างนอกปุ๊บลมมาเลยค่ะทุกคน อืม แตงกวาติดกันสองชิ้น อืม อยากกินแบบ สด กับน้ำนะทุกคนขนมจีนกับน้ำ อยากกินสตอนะคะทุกคนสตอกับชะอมเนี่ย อืม ผักบุ้งจีนของสาทุกคน ช่วงนี้ใหญ่บ่ทันเลยค่ะเก็บทุกมื้อเลย เผ็ดทุกคนเผ็ด เผ็ดแต่ว่าแซ่บ แซ่บปากเลย <laughs> มาค่ะ มา หยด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  อืม อืม โรยพริกป่น แซ่บเลย อืม เพื่อนบ้านตัดหญ้าค่ะทุกคนเสียงเครื่องตัดหญ้า อู้เผ็ด เผ็ดผักอีตูจ้ะพี่น้อง เผ็ดอยู่เด้อค่ะทุกคนผักอีตูกินสดๆ
สาต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนที่สาบ่ได้กล่าวขอบคุณท้ายคลิปนะคะ เพราะว่าสาลืมค่ะทุกคนทำคลิปทำไปทำมาก็ลืมค่ะทุกคนบางครั้งก็เพลินเลยค่ะ สาก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้ช่องแม่บ้านอังกฤษนะคะ ทุกคนสาก็ขอฝากช่องฝาก กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้สาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ